สวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าๆวันนี้นะครับแต่ก็สายแล้วเนาะไม่เช้าเท่าไหร่นะครับวันนี้ครับเพราะว่าแดดร้อนมากๆเลยนะครับวันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับดูแดดนะครับจ้าเลยนะครับแต่พ่อควานยังไม่ได้พาน้องลักกี้นะครับ ไปอาบน้ำเลยนะครับไปอาบน้ำเลยนะครับก็วันนี้ก็คงจะไปผูกไว้ใต้ต้นไม้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าที่ของน้องก็ยังไม่มีโรงช้างนะครับไม่มีโรงช้างนะครับเนาะเราก็จะ พาน้องไปอาบน้ำแล้วก็ไปอยู่ใต้ร่มไม้กินหญ้าอยู่ใต้ร่มไม้นะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้วันนี้อากาศร้อนมากๆครับดูแดดนะครับจ้าเลยนะครับ ขนาด เจ็ดแปดโมงนะครับเราอากาศร้อนมากเลยนะครับเนาะ วันนี้ก็คงจะเห็นน้องลักกี้นะครับอาบน้ำอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเนาะแต่ยางรถคู่ใจก็ต้องไม่ห่างไกลอยู่แล้วนะครับนู่นนะครับขี่เล่นเลยนะครับขี่เล่นนะครับผม วันนี้จะเอาไปกี่ล้อล้อเดียวนะครับมีล้อเดียวนะครับเดี๋ยวจะหาเพิ่มมาอีกสองสามล้อนะครับเพื่อจะให้น้องเล่นนะครับกลางคืนนะครับน้องกลางคืนก็นอนก่อนนะครับกลางก่อนนะ ตอนนี้ก็เพิ่งทำความสะอาดพื้นที่ของน้องนะครับหาเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้นะครับพอก่อนก็ตัดหญ้ามาไว้ให้น้องด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวก็คงพาน้องนะครับไปอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับที่สระน้ำใหญ่นะครับแต่วันนี้จะเล่นน้ำแรงหรือเปล่านะครับเพราะว่าอากาศร้อนน่าจะเล่นน้ำแรงนานอยู่นะครับวันนี้นะครับเนาะ ไปเลยยังลักกี้นะครับไปเลยยังครับ เดี๋ยวพาไปเลยนะครับเดี๋ยวก็คงพาไปนะครับพาน้องไปนะครับอาบน้ำนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ถึงสระน้ำใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวก็คงจะพาน้องลักกี้นะครับลงอันเล่นน้ำนะครับวันนี้พ่อควานจะลงเล่นด้วยหรือเปล่านะครับวันนี้ครับเนาะเพราะว่าอากาศร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับเนาะ อ่าลักกี้ว่าไงจะลงเล่นน้ำด้วยหรือเปล่าวันนี้นะครับ ยืนนิ่งเลยนะ เพื่อนๆลงไปเล่นก่อนแล้วนะครับ ปกติก็มีช้างนะครับมาอาบน้ำตรงนี้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับช่วงนี้เนาะ ตอนสายๆนี่ร้อนมากๆเลยนะครับร้อนจัดเลยนะครับ ถ้าได้เล่นน้ำสระนี่ก็จะเย็นสบายมากๆเลยนะครับจะเล่นเย็นสบายมากๆเลยนะครับเนาะ <coughs> สระน้ำใหญ่เลยนะครับวันนี้ครับผม มาหรือยังนู่นสาวสวยลงมาแล้วนะครับ เมื่อวานก็อาบวันนี้ก็อาบทุกวันเลยนะครับ ตอนสายตอนสายๆวันนี้นะครับเนาะ อ่าลงมาแล้วนะครับนู่นนะครับ ถือยางรถมาด้วยนะครับ อ่าให้พ่อควานลงไปด้วยหรือเปล่าลักกี้ ไปด้วยเลยจะอาบเองเนาะ ยังไม่ได้ลงไปนะครับยังไม่ได้ลงไปเลย เอาเล่นดินก่อนแล้วเล่นดินแล้วนะครับตอนนี้ครับเล่นดินแล้ว ขอเล่นโคลนครับเอาโคลนไปโปะไว้บนหลังก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะลงไปอาบอ้าวยังไม่เปื้อนเลยนี่นี่นี่เอาไปเปื้อนก่อน อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับ อ่าลงอาบน้ำเลยลูก ลงไปแล้วนะครับตอนนี้ อ่าลงไปหายร้อนคลายร้อนก็นะครับอากาศร้อนมากเลยนะครับเนาะ นอนลง โอ้ย ดูครับ ตอนสายๆนะครับสายๆวันนี้ก็ร้อนมากเลยเนาะ อ่าดูท่าเล่นน้ำนะครับคนชี้ฟ้าอีกแล้วนะครับดูคนชี้ฟ้าเลยนะครับ โอ้ท่าเล่นน้ำน้องนะครับดู อ๋อ ขออาบน้ำก่อนนะครับลึกนะตรงนี้ลึกนะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับวันนี้ อ่านอนลงก่อนลูกนอนลงก่อนเร็ว อ่านอนลงเร็ว เดี๋ยวจะได้เสร็จแล้วเร็ว ใส่กินน้ำอยู่นะครับ ขออาบอย่างสบายใจหน่อยขออาบอย่างสบายใจเลยนะครับเนาะ ดูยางรถนะครับลอยด้วยนะครับนุ่น มุดหน่อยมุดหน่อย อาบน้ำตอนซ้ายนะครับ อาพอแล้วลักกี้แล้ว พอยัง เดี๋ยวก็คงจะพาไปกินหญ้านะครับ ที่ผูกของน้องใต้ร่มไม้นะครับเนาะว่าวันนี้ดูท่าท่าท่าทางว่าจะร้อนมากเลยนะครับเนาะดูนั่งเล่นน้ำนะครับดูยางรถนะครับลอยไปลอยมานะครับจะหายอีกหรือเปล่านะครับนู่นครับดูดูนะครับนู่นครับ มองเห็นหรือเปล่าเนาะ วันนี้ลอยเพื่อนๆมาเล่นก่อนแล้วนะครับ ก็จะมีช้างหลายเชือกนะครับลงมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนวันนี้นะครับเนาะ หานิ่งเลยลักกี้ พอยังลักกี้พอยัง มาเร็วมาเร็ว มามามา พอแล้วก็มาเร็ว พอแล้วบอกว่าพอแล้วจ้า มามา พอแล้วครับขึ้นมาแล้วนะครับ เอ้า ได้โชคดีลักกี้ได้สองล้อขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยงมหาสนานได้สองล้อมาแล้ว ดีใจด้วยลักกี้ <laughs> ลักกี้เลยดีใจด้วยนะครับ เมื่อกี้เอาไปล้อหนึ่งนะครับงมเจอแล้วนะครับ ตอนนี้เจอแล้วนะครับล้อรถของน้องลักกี้นะครับ พอขวัญว่าลักกี้งมหาอะไรนะครับเมื่อกี้งมหาอะไรนะครับ งมหาตั้งนานเลยนะครับว่าหาสองสามวันแล้วนะครับรอรถนะครับ ดีใจด้วยนะครับลักกี้นะครับ เจอแล้วนะครับสองล้อนะครับ เจอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมโอ้ยเก่งจังเลยลักกี้นะวันนี้นะครับอ่า ได้เจอ สองล้อคู่ใจมาได้แล้วนะครับ วันที่หาทำหายนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับ น้องได้เจอหายางรถคู่ใจแล้วนะครับ ที่จมน้ำนะครับหลายวันเลยนะครับ จมน้ำมาหลายวันนะครับ โอ้คิดถึงยางรถนะครับ ดูดูดูคิดถึงยางรถ <laughs> จมน้ำอยู่หลายวันเนาะ เป็นยังไงบ้างนะครับยางรถ ลักกี้ว่าไงครับ เจอได้ไงลูก สงสัยมุดไปเมื่อกี้นะครับ มุดเอาก้นชี้ฝาเมื่อกี้นะครับ ดูสงสัยจะถมดินอยู่เนาะ อ่าน้องก็เจอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับยางรถคู่ใจไปด้วยกันอีกแล้ว ตอนนี้นะครับอ่าอย่าทำหายอีกนะลักกี้นะ <laughs> อ่าทำหายนี่ทำไม่เจออีกนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้เจอแล้วนะครับสองล้อนะครับ ที่วันนั้นก็ น้ำจมน้ำอยู่นะครับ จมน้ำที่วันน้องเอาลงไปเล่นน้ำนะครับสองล้อเนาะก็หายไปนะครับ หายไปวันนี้ก็มางมหาอีกนะครับ วันนี้นะครับก็โชคดีนะครับลักกี้เจอแล้วนะครับ ตอนนี้ครับงมหาเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ไต่ต้นไม้อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเนาะ เดินไปแล้วนะครับนู่นครับ หาดีใจด้วยนะครับลักกี้นะครับ หาเจอสักทีเนาะงมหาสักนานสองสามวันนะครับ ตอนเช้าก็มาหาตอนเย็นก็มาหาวันนี้มาตอนสายๆเป็นไงนะครับ เจอเลยนะครับวันนี้นะครับเนาะ ดีใจไม่ยอมรอพ่อควานเลยนะครับดูเดินไปก่อนเลยนะครับ ดีใจเจอยางรถนะครับยางรถคู่ใจนะครับสองล้อ ไม่รอเลยเนาะลักกี้เนาะ อ้าว ความรักของเขานะครับยางรถของเขาเนาะ งมหาจนเจอนะครับงมหาจนเจอนะครับ วันนี้ก็โชคดีมากๆเลยนะครับเนาะอ่าน้องได้ เจอแล้วนะครับโอ้ย ดูการวางไว้นะครับ ดูการวางไว้นะครับ ไม่ยอมห่างกายเลยนะครับ อ่ะพอเลี้ยงลูกเดี๋ยวจะพาไปผูกไว้ใต้ต้นไม้ก่อนนะครับเนาะ เพื่อนๆก็อยู่นู่นนะครับนู่นเพื่อนๆนะครับ ก็มีหลายเชือกเลยนะครับนู่นก็ผูกไว้ใต้ต้นไม้นะครับเพราะอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้เนาะ นู่นก็อีกเชือกหนึ่งจากนู่นครับมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนู่นครับ มามา มาแล้วตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่ยอมไม่ยอมทิ้งแล้วครับตอนนี้นะครับไม่ยอมเอาลงน้ำอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้กลัวหายอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับต้องลองดูพรุ่งนี้นะครับผมเนาะ ถ้าลงไปอีกก็น่าจะหายอีกนะครับลักกี้นะครับเดี๋ยวก็มางมหาอีกนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะพาน้องไปปลูกไว้ใต้ต้นไม้นะครับลมไม้นะครับเพราะว่าวันนี้ รู้สึกจะร้อนโอ้สงสัยจะลองหาเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆอยู่แถวไหนเนาะวันนี้นะครับลักกี้ลองหาอยู่ เอา ไปไหนแล้วนะครับ วิ่งไปไหนนู่น โอ้ ได้ยินเสียงอะไรลักกี้ วิ่งจำเอาไม่รอพ่อควานเลยนะครับ เจอเพื่อนเจอเพื่อน เอาเอา ไปเจอเพื่อน <laughs> โอ้ยวิ่งไปเลย รอรถก็ได้วันนี้เพื่อนก็เจออีก เอ้ยดูดีใจ อ่าไปบอกเพื่อนหรือเปล่าไปบอกทองเงินนะครับไปบอกทองเงินว่าเจอแล้วยางรถ ไม่ต้องไปช่วยงมหาแล้วตอนนี้นะครับงมหาเจอแล้วนะครับยางรถคู่ใจนะครับ อ่าดีใจด้วยทองเงินดีใจด้วยนะครับทองเงินก็ดีใจด้วยนะครับ <laughs> หาเจอสักทีเนาะ หายางรถคู่ใจของน้องครับเจอสักทีนะครับเป็นยังไงลักกี้ มาบอกทองเงินเหรอ อ้าวทองเงินอยู่ตรงนี้นะครับวิ่งหานะครับได้ยินเสียงทองเงินร้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ ที่จะชมคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณครับ